ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับเกมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์โดยบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดร่วมกับร้านผู้จำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและรณรงค์ให้เยาวชนที่รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้มาขับขี่แข่งขันกันอย่างถูกวิธีในรายการ Yamaha Cup Race สองพันสิบเอ็ด การแข่งขัน Yamaha Cup Race สองพันสิบเอ็ด ในปีนี้แข่งขันกันทั้งสิ้น สี่ สนามด้วยกันครับ สนามแรกจังหวัดตรังนั้นจบสิ้นไปแล้ว สนามนี้เป็นสนามที่สอง แข่งขันกันที่จังหวัดขอนแก่นครับ สนามสาม ปราจีนบุรี และปิดฤดูกาลสนามที่สี่ ที่จังหวัดเชียงราย ผลการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง จังหวัดตรังนะครับ รุ่น Yamaha Spark หนึ่งสามห้า Diasil Open Grade นั้น แชมป์ใน heat ที่หนึ่งก็เป็นของวรวุฒิฟุ้งสุขครับ ทีม Yamaha พรมงคลชัยณัฐพลพลาสติกทีม อุบลราชธานี แชมป์ใน heat ที่สองนั้นเป็นของจิรวุฒิรัศมีครับ ทีม Yamaha High Speed Rider สิงห์ต้นน้ำไก่สารแดงจากจังหวัดภูเก็ต คะแนนสะสมในสนามที่หนึ่งนั้นนะครับเป็นของจิรวุฒิรัศมีครับ สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับสองเป็นของชานนท์ชุ่มใจ สามสิบสอง คะแนน อันดับสามวรวุฒิฟุ้งสุขครับ สามสิบ คะแนน และอันดับสี่วรวัฒน์สุริยะ ยี่สิบแปด คะแนน ทั้งสี่คนนี้แหละครับที่น่าจับตามอง สำหรับสนามนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นักแข่งก็ยังคงร่วมกันแข่งขันอย่างคับคั่ง เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของหัวหน้าทีมและนักแข่งครับทีม Yamaha High Speed Rider สิงห์ต้นน้ำไก่สารแดงทีมเขาจะว่ายังไงกันบ้าง
ครับสวัสดีครับผมชาติชัยเกตแก้วนะครับจากทีม Yamaha ไก่สารแดงนะครับ
หมายศรีนาเวศหมายเลขแปดสิบห้านัทวีสิทธิเสนาหมายเลขแปดสิบหกศิริเชษฐ์สุขสิริหมายเลขเจ็ดจักรวาลสิริกุล
ตอนนี้ เรื่องความพร้อมของทีมนะครับ
สิริรัตกุลนะครับและ
ก็สมบูรณ์ครับสนามนี้ผม
ห้า ภูมินอินชาครับทั้งหมดเก้าคันด้วยกันในรุ่นยามาฮ่าวีเลเวอร์
ในฐานะทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็หัวหน้าช่างนะครับ ผมจะเอาให้ดีที่สุดนะครับ
ขอเสียง
ผม
ช่วงในการแข่งขันนะครับในการแข่งขันนั้น
นักแข่ง จิรวุฒิรัศมีครับ
บริษัทวีเลเวอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดได้สนับสนุนยางมอเตอร์ไซค์ยางวีเลเวอร์สุดทนในการแข่งขันนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทวีเลเวอร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและที่ด้วยนะครับที่ได้สนับสนุนยาง
ก็สภาพสนามก็ track ค่อนข้างลื่นมากครับ คะแนน มาอยู่ที่หนึ่งครับแต่วันนี้ qualify มาที่หนึ่งด้วยครับ ก็ มั่นใจครับว่าจะได้ครับ
รอ
สู้
บรรยากาศที่เส้นสตาร์ทครับ นักแข่งเตรียมพร้อมเข้าสู่การแข่งขัน สัญญาณไฟแดงขึ้นมาแล้วครับ ดับลงเมื่อไหร่การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นทันที ออกสตาร์ทไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้มาดูครับว่าใครออกมานำ ปรากฏว่ากันสูตรสิทธิเสนาครับ ออกสตาร์ทมาได้แรงเป็นอันดับที่หนึ่ง ตามมาด้วยจิรวุฒิรัศมีครับ โอ้โห แชมป์จากสนามที่แล้วจังหวัดตรังนะครับ กำลังไล่ล่ากันอยู่ในสนามที่สองจังหวัดขอนแก่น สนามนี้นะครับเป็นสนามที่ดัดแปลงสภาพมาจากสนามกีฬานะครับ โดยใช้สนามลานกีฬาต้านยาเสพติดบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นสนามกีฬาบาสเกตบอลตะกร้อนะครับ มาดัดแปลงเป็นสนามแข่งขัน ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าพื้นสนามแข่งนั้นยังมีเส้นขอบของสนามกีฬานะครับเห็นกันอย่างชัดเจนสนามอาจจะไม่เรียบซะทีเดียวนักนะครับและก็สนามนั้นอาจจะพื้นผิวค่อนข้างลื่นสักเล็กน้อยนักแข่งต้องอาศัยเทคนิคนะครับในการเข้าโค้งเป็นพิเศษความยาวสนามนั้นนะครับสั้นนิดเดียวครับใช้เวลาวิ่งต่อหนึ่งรอบนั้นเพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วินาทีเท่านั้นตอนนี้นะครับหมายเลข แปดสิบห้า ครับกันสูตรสิทธิเสนานั้นหลังจากออกสตาร์ทมานำก็ยังคงนำอยู่ที่หนึ่งอย่างเหนียวแน่นตามมาด้วยจิรวุฒิรัศมีครับแล้วก็วรวัฒน์สุริยะอันดับที่สามครับในการแข่งขันนั้นนะครับทั้งหมด ยี่สิบห้ารอบด้วยกันสปาร์ค หนึ่งสามห้า รถครอบครัวกึ่งสปอร์ตรุ่นที่แรงที่สุดนะครับของเมืองไทยก็ยังคงให้การตอบสนองการขับขี่เป็นอย่างดีเยี่ยมแม้พลาดไปเล็กน้อยครับโอ้โหนะครับสนามลื่นๆแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับนักแข่งนั้นก็ยังประคองรถแม่นะครับมีกระดกเท้าเล็กน้อย เป็นการทรงตัวนะครับเพื่อให้หลบเป็นการทรงตัวนะครับเพื่อหลบมุมของยางนะครับที่ทำขึ้นมาเป็นสนามนักแข่งต้องอาศัยความคล่องตัวนะครับความพลิกพลิ้วสังเกตดูนะครับจะเห็นว่ามีโค้ง เอส ต่อเนื่องหลายโค้งด้วยกันการแข่งขันนั้นก็ยังคงขับเคี่ยวกันอย่างคู่ขี้สูสีครับระหว่างอันดับหนึ่งกันสูตรสิทธิเสนา ทีม Yamaha Cycle สองพันสอง แกสซี่ High Speed ดี ไอ ดี Rider วรวุฒิทีมชื่อทีมยาวเหยียดแล้วครับเพราะว่าสปอนเซอร์นั้นเยอะเหลือเกินการแข่งขันในสนามที่สองที่ขอนแก่นนั้นนะครับก็ได้สร้างความคึกคักให้กับคนขอนแก่นเป็นอย่างยิ่งนักแข่งนั้นก็มาจากหลายจังหวัดด้วยกันครับทั้งภูเก็ตเชียงใหม่อุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีศรีสะเกษตรังแล้วก็ร้อยเอ็ดเป็นการวัดฝีมือของนักแข่งจากทั่วประเทศครับ Yamaha นั้นก็มีโครงการสนับสนุนให้นักแข่งนั้นได้เดินทางไปแข่งขันในระดับอาเซียนด้วยกัน นักแข่งที่ได้จับตามองในสนามนี้นะครับนอกจากแชมป์ในสนามที่หนึ่งจังหวัดตรังสองคนแล้วนะครับกันสูตรสิทธิเสนาครับที่จังหวัดตรังนั้นไม่ได้ลงทำการแข่งขันแต่สนามนี้ยกล้อเข้าเส้นชัยมาอันดับที่หนึ่งในฮีทที่หนึ่งด้วยครับโอ้โหสวยงามมากอันดับสองนั้นก็เป็นของจิรวุฒิรัศมีอันดับสามเป็นของวรวัฒน์สุริยะครับโอ้โหการแข่งขันในฮีทที่หนึ่งนั้นก็ตื่นเต้นสนุกทีเดียวครับมีนักแข่งพลาดล้มไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ประการใดสนามสั้นๆแบบนี้แหละครับขี่กันสนุกทีเดียว
ครับผม หมายเลขแปดสิบห้าครับกนสุสิทธิเสนาครับยามาฮ่าครับ
มาดูกันต่อในฮีทที่สองครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับโอ้โหกันสูตรสิทธิเสนานั้นล้อหน้าลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยแล้วก็พุ่งนำขึ้นอันดับที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งในฮีทที่สองนี้แม่ดูจังหวะของการเข้าโค้งแล้วต้องยอมรับนะครับว่ากันสูตรสิทธิเสนานั้นพารถแข่งคู่ใจนะครับสปาร์คหนึ่งสาม สามห้า เข้าโค้งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับไม่มีอาการสะบัดให้เห็นเลยครับแม้สนามจะลื่นขนาดไหนก็ตามนี่เป็นเทคนิคนะครับในการเข้าโค้งความสามารถเฉพาะตัวรถแข่งนั้นแรงอยู่แล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี กระบอกสูบไดอาซิลนะครับสปาร์คหนึ่งสามห้านั้นเป็นที่ยอมรับในหมู่นักซิ่งนะครับว่าเป็นรถครอบครัวกึ่งสปอร์ตที่แรงที่สุดในยุคนี้อันดับที่สองนั้นก็ยังเป็นของจิรวุฒิรัศมีครับและอันดับสามก็เป็นของวรวัฒน์สุริยะนักแข่งนั้นก็ยังคงรักษาอันดับตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับการแข่งขันที่จังหวัดขอนแก่นนั้นนะครับต้องจับตามองกนสูตรสิทธิเสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าในสนามที่หนึ่งนั้นไม่ได้ลงทำการแข่งขัน แต่สนามนี้โผล่ขึ้นมาก็สามารถจะคว้าแชมป์ไปครองได้ในฮีทที่หนึ่งและในฮีทที่สองนี้นะครับก็ยังคงนำอย่างร้อนแรงนะครับสุดท้ายแล้วกนสูตรสิทธิเสนานั้นก็สามารถจะคว้าแชมป์ไปครองได้ทั้งสองฮีทเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมอย่างมากครับในสนามที่ขอนแก่นในขณะที่แชมป์เก่านะครับจิรวุฒิรัศมีนั้นก็ตามเข้าเส้นชัยเป็นที่สองทั้งสองฮีทและวรวัฒน์สุริยะนั้นก็เข้าเส้นชัยเป็นที่สามทั้งสองฮีทเช่นกันสรุปคะแนนสะสมนะครับของสองสนามที่ผ่านมาสี่ฮีทด้วยกันนั้นปรากฏว่าจิรวุฒิรัศมียังคงนำอันดับที่หนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับอันดับสองเป็นของวรวัฒน์สุริยะห้าสิบแปดคะแนนอันดับสามชานนท์ชุ่มใจครับห้าสิบห้าคะแนนอันดับสี่วรวุฒิฟุ้งสุขห้าสิบสี่คะแนนอันดับห้าครับแชมป์ในสนามนี้ก็คือกนสูตรสิทธิเสนาสี่สิบคะแนนด้วยกัน ผลการแข่งขันในรุ่น Yamaha หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี Family นะครับอันดับที่หนึ่งเป็นของวรวัฒน์สุริยะจังหวัดเชียงใหม่ครับอันดับสองภาสกรเพ็งนาเรนจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันอันดับสามวุฒิชัยเรืองแสนจังหวัดตรังครับ ผลการแข่งขันในรุ่น Yamaha V Rubber Automatic Local ท้องถิ่นนะครับก็เป็นนักบิดในแถบภาคอีสานอันดับหนึ่งเป็นของนครินทร์สิทธิเสนาครับจังหวัดขอนแก่นอันดับสองภูเบสเมียงสันเทียจังหวัดขอนแก่นอันดับสามสมัยลีนาเวศจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผลการแข่งขันในรุ่น Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diasil One Make Race อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับอันดับหนึ่งเป็นของภูเบสเมียงสันเทียจังหวัดขอนแก่นอันดับสองทีทวัชคุณผู้จังหวัดขอนแก่นอันดับสามเป็นของอเล็กซานเดอร์ฟันมาลิสจังหวัดขอนแก่นคนนี้เป็นลูกครึ่งครับ ส่วนรุ่น Yamaha Automatic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diasil Open Grade อายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับอันดับหนึ่งเป็นของรัฐพงษ์บุญเลิศจังหวัดกาญจนบุรีอันดับสองอนุภาพชามูลจังหวัดขอนแก่นและอันดับสามเอกลักษณ์เตสังจังหวัดขอนแก่นครับ จบลงไปแล้วครับ Yamaha Cup Race สองพันสิบเอ็ด ที่จังหวัดขอนแก่นสนามหน้าที่จังหวัดปราจีนบุรีสนามสามครับเราจะนำผลการแข่งขันมารายงานให้ทราบกันต่อไปติดตามชมกันให้ได้ครับ